เดี๋ยววันนี้นะครับก็นะฮะ ได้รับเกียรติจากคุณฟ้านะฮะในการที่ให้พี่หมอเนี่ยได้ไลฟ์ผ่านทางวิดีโอไลฟ์นี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าคุณฟ้าเนี่ยเป็นยังไงบ้างแต่น้องฟ้าเนี่ยบอกว่าอยากได้ทรงแบบคุณญาญ่าอุรัสยานะครับเดี๋ยวไปดูนะฮะว่าใกล้เคียงหรือเปล่าหรือว่าสวยกว่านะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับ นี่ฮะ นี่ครับคุณฟ้าหลังทำทันทีเลยนะครับนะฮะเป็นไงครับ รู้สึกว่าตัวเองสวยขึ้นไหมรู้สึกนะ <laughs> เมื่อกี้เช็คทรงใช่ไหมครับเช็คทรงแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็โอเค
โอเคเนาะนะฮะตอนแรกคืออยากได้ทรงประมาณคุณญาญ่าเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่
ก็คือว่าแบบมาด้วยทรงนี้เลยนะไม่มีช้อยอื่นเลยใช่ไหมครับนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูภาพก่อนผ่าตัดกันสักนิดนึงนะครับว่าก่อนผ่าตัดเนี่ยนะฮะจมูกของคุณฟ้าเนี่ยมีลักษณะประมาณไหนนะฮะเผื่อเพื่อนๆนะครับที่รับชมอยู่นะครับจะได้เป็น
ใช่
reference นะฮะให้ดูว่าทรงแบบเราเนี่ยก็สามารถไปถึงแบบคุณฟ้าได้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวไปชมกันนะครับ นี่ครับอันนี้คือภาพก่อนผ่าตัดของคุณฟ้านะฮะทรงจมูกก็จะดูสั้นนะฮะแต่เราต้องปรับให้ดูยาวขึ้นนะครับปลายจมูกเนี่ยนะครับวันนี้ต้องทำการแต่งปลายจมูกนะฮะการแต่งปลายจมูกคืออะไรครับการแต่งปลายจมูกก็คือว่าบริเวณตรงปลายจมูกเนี่ยมันจะประกอบด้วยเนื้อเยื่อนะครับที่ค่อนข้างหนานะครับจะประกอบด้วยผิวหนังไขมันนะครับแล้วก็กระดูกอ่อนนะครับเราจะทำบริเวณตรงปลายจมูกเนี่ยนะฮะให้มันมีช่องมีสเปซเพียงพอนะครับเพื่อให้ซิลิโคนเนี่ยนะครับไปรับบริเวณช่องตรงนั้นนะครับเพื่อทำให้มันมีการยืดหยุ่นนะฮะดังนั้นเนี่ยปลายจมูกที่ได้รับการแต่งปลายจมูกนะฮะก็จะมี projection ที่ดูสวยขึ้นมีความยาวมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้มุมที่สวยรับกับสันจมูกที่เราจะดีไซน์ให้มันมีความสูงเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับหลักการนะครับบริเวณตรงสันจมูกเนี่ย ของคุณฟ้าก็อยู่ในค่อนข้างที่เนื้อน้อยนะฮะเราก็ต้องเสริมแบบพอดีนะครับการเสริมแบบพอดีนะครับพี่หมอจะย้ำเสมอนะครับถ้าเราเสริมไม่พอดีเมื่อไหร่นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะดูโป๊ะและมันก็จะดูตาลังนะฮะและก็เป็นอันตรายในอนาคตได้นะครับเช่นอาจจะมีการทะลุบริเวณสันได้นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าเคสนี้นะครับหลังผ่าตัดทันทีเมื่อเทียบกับภาพก่อนผ่าตัดแล้วเนี่ย สวยขึ้นขนาดไหนนะครับแล้วก็เหมือนคุณญาญ่าอุรัสยาหรือเปล่านะครับนะฮะ โอเคฮะ อ่าเดี๋ยวไปชมกันนะครับนี่ครับอันนี้คือภาพก่อนผ่าตัดนะครับทางด้านขวาเนี่ยนะครับทางด้านขวามือพี่หมอนะฮะที่ชี้อยู่ตรงนี้คือภาพก่อนผ่าตัดของคุณฟ้านะครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับก็คือนะฮะวันนี้เราใช้ซิลิโคนนะครับซิลิโคนเนี่ยต้องย้ำเสมอเลยนะครับต้องเป็นชนิดที่อยู่ในร่างกายเราได้ตลอดชีวิตนะครับหรือที่ที่เขาเรียกกันว่า medical grade นะครับหรือ implant grade นะครับซึ่งไม่มีปฏิกิริยาต่อเนื้อเยื่อรอบข้างของเรานะครับปลอดภัยแน่นอนนะฮะซิลิโคนที่น้องใช้จะเป็นซิลิโคนนิวตันนะครับที่เป็นตัวท็อปเลยนะฮะแต่เราก็ต้องเอามาเหลาปรับแต่งกับใบหน้าโครงสร้างใบหน้าของน้องอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยออกมาเนี่ยโดนใจน้องที่สุดนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าปลายจมูกเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนเลยนะครับ จากอันเดิมเนี่ยที่มีลักษณะที่ดูกว้างนะครับ แล้วก็ปีกจมูกเนี่ยค่อนข้างดูหนาด้วยนะ ปลายจมูกเนี่ยเราจะทำให้มันมีความเชิดขึ้นนิดนึงนะฮะ เพราะว่าแบบของคุณญาญ่าอุรัสยาเนี่ยปลายจมูกเขาจะไม่ได้งุ้ม แล้วก็จะไม่ได้พุ่งจนเกินไป แต่จะมีลักษณะที่ดูแบบเชิดๆนะฮะ แล้วก็จะดูมนๆนะฮะ อ่ะ นี่ครับปลายจมูกตรงนี้นะ ดูนะครับ องศาตรงเนี้ยนะครับจะไม่ใช่ เก้าสิบ องศาแล้วนะครับ เพราะว่าถ้า เก้าสิบ องศาเนี่ยมันจะไม่เหมือนแบบนะครับ ดังนั้นพี่หมอจะดีไซน์นิดนึงนะครับ ปัดมุมเล็กน้อยนะครับ ให้เป็นมุม หนึ่งร้อย องศานะครับ มุมตรงนี้นะนะครับ เห็นไหมครับ คือจมูกเนี่ยคนเราทุกคนนะฮะ เอ่อเขาเรียกว่ามีส่วนประกอบเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยทุกเคสนะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องไปทำ open อะไรเสมอไปนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละเคสเนี่ยมีปัญหาขนาดไหน อย่างเช่นเคสของน้องฟ้าเนี่ยนะครับ เราก็ใช้เทคนิคการเสริมจมูกใต้เยื่อหุ้มกระดูกก็เพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็ทำการแต่งปลายจมูก แล้วก็ปรับฐานด้วยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าหลังจากที่เราปรับฐานจมูกไปนะครับ ฐานจมูกน้องฟ้าที่มีลักษณะที่ดูกว้างนะครับ เล็กลงอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ส่วนบริเวณตรงโคนจมูกนะครับ ตรงนี้นะครับ มุมตรงนี้พี่หมอก็ต้องย้ำเหมือนกันนะฮะ ให้เป็นมุม slope เอส แอล นะครับ มุมตรงนี้ต้องเป็นมุม หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะนะครับ บางทีพี่หมอพูดเร็วบางคน เอ๊ะ หนึ่งร้อยสิบ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ ซึ่งจะเป็นมุมที่สอดรับกับบริเวณสันจมูกเนี่ยที่เพิ่มความสูงขึ้นมา แล้วก็จะรับกับปลายจมูกที่มีความเชิดมากขึ้นด้วยนะครับ เห็นไหมครับว่าจะตาไม่จิกเลยนะครับ แล้วก็ดูสวยขึ้นมากๆเลยนะครับสำหรับมุมด้านขวา เดี๋ยวเราไปชมภาพด้านซ้ายกันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะสำหรับเคสน้องฟ้านะครับ เรามาดูทางด้านซ้ายกันบ้างนะครับ เมื่อกี้จบไปทางด้านขวาแล้วนะฮะมาดูด้านซ้ายกันบ้างนะครับ เมื่อเทียบกับภาพก่อนผ่าตัดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับอ่าเดี๋ยวให้น้องกัญญาพาไปดูครับอ่าซูมเข้าไปอีกครับกัญญาซูมเข้าไปอีกฮะจะได้เทียบให้เห็นชัดเจนเลย เห็นไหมครับว่าปลายจมูกเนี่ยดูสวยแล้วก็ดูแพงขึ้นมากๆเลยนะฮะเห็นไหมครับ มุมที่ได้เนี่ยทุกอย่างมันลงตัวลงล็อกนะครับ ซึ่งเกิดจากการเหลาซิลิโคนเนี่ยให้รับกับคนไข้ในแต่ละเคสนะฮะแบบเคส by เคสเลยนะครับนะฮะดูตรงปลายนะเนี่ยให้ดูตรงปลายนะฮะ นี่ฮะ สวยขึ้นมากเลยนะครับ แล้วก็บริเวณโคนจมูกเนี่ยก็ได้รับนะฮะเพิ่มความสูงแบบพอประมาณนะฮะให้รับกับหน้าผากของเขานั่นเองนะครับผมนะฮะอ่าเดี๋ยวขอดูหน้าตรงหน่อยฮะว่าเป็นยังไงฮะนี่ครับ อันนี้คือหน้าตรงของน้องญาญ่านะฮะน้องฟ้าน้องฟ้านะฮะนี่ครับเรามาสังเกตตรงนี้นะฐานจมูกนะครับ แล้วก็บริเวณตรงปลายจมูกนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าสวยขึ้นขนาดไหนนะฮะ นี่ครับเห็นไหมครับ เห็นแกนจมูกน้องไหมครับ ตอนนี้อยู่ตรงกึ่งกลางพอดีเป๊ะเลยนะครับไอ้ตรงนี้คืออาการบวมนะครับทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเนี่ยอาการบวมดังกล่าวเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นนะครับนะฮะพอทุกอย่างเข้ารัดทรงแล้วเนี่ยนะฮะตรงนี้จะยิ่งแฟบไปอีกนะฮะแล้วก็ลู่เข้ามาตรงกึ่งกลางของแกนจมูกนะครับปลายจมูกของน้องเนี่ยดูสวยขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะครับแล้วก็ไม่เห็นรูจมูกด้วยนะครับปีกจมูกก็ดูเล็กลงโดยที่ไม่ต้องตัดจมูกเลยนะฮะไม่ไม่ใช่ดิไม่ต้องตัดปีก <laughs> ตัดจมูกนี่หายใจไม่ได้นะกัน <laughs> นะฮะตัดปีกจมูกนะครับผมอ่ะ เป็นไงครับน้องฟ้า ทรงที่ได้เป็นไงบ้าง
ก็โอเคนะคะอยากเป็นพี่ญาญ่าว่าง
เหรอครับ แล้วรู้หรือเปล่าว่าเนี่ยสวยกว่ายาย่าอีกนะจมูกเนี่ย <laughs> คุณสิริพรสวัสดีครับนะฮะ วันนี้พี่หมอพามาดูเคสน้องฟ้านะครับ ที่มีแบบคือทรงคุณญาญ่านั่นเองนะครับ ติดตามมานานไหมครับ น้องฟ้า
จริงๆแค่สองเดือนเอ้ยไม่ไม่น่าจะไม่ถึงด้วยซ้ำอะค่ะพอดีบังเอิญไปเจอคลิปพี่หมอใน YouTube แล้วเห็นว่าทำทรงสวยดี
อ่า คือจริงๆต้องบอกว่าคนไข้เราอ่ะจะชอบทรงที่ดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็รับกับใบหน้านะฮะ คือถ้าเน้นแบบโด่งๆเว่อร์ๆโป๊ะๆเนี่ยบอกได้เลยว่าคลินิกเราอ่ะอาจจะไม่ใช่ choice นะนะฮะ choice เราคือต้องเน้นความสวยแล้วก็ดูแพงในใบหน้าของคนไข้ในแต่ละคนด้วยนะฮะ แล้วสิ่งที่กังวลที่สุดในการผ่าตัดวันนี้คืออะไรครับน้องฟ้า
กลัวว่าจะเจ็บ
กลัวว่าจะเจ็บ
ใช่
ใช่ไหมคะ และเป็นไงบ้างจริงๆแล้ว
จริงๆก็มีตึงๆนิดหน่อยอะค่ะ
ตึงๆตอนฉีดยาชาใช่ไหมคะ มันจะหนาๆนิดนึงเนาะ
ใช่
เหมือนมีคนดึงจมูกเรานิดหน่อย แต่ไม่ได้เจ็บจี๊ดใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค ชิวๆเลยนะฮะ ว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วติดตัดสินใจเนี่ย ภายในสองเดือนเนี่ยนะครับ ปรึกษาคนอื่นบ้างไหมฮะ
อืมไม่เลยค่ะ <laughs> ยังไม่ได้ปรึกษาใครเลย
อ่าแต่ว่าคือแบบว่าอยากจะแบบว่าเพิ่มโหง่วเฮ้งใบหน้า แล้วก็เพิ่มความมั่นใจของเราด้วยใช่ไหมครับนะฮะโอเค
ใช่ใช่ ใช่ ค่ะ
มีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆไหมครับ ที่แพลนไว้อะฮะ ว่าจะเสริมจมูกแต่ว่ายังลังเลอยู่อะยังกล้าๆกลัวๆอาจจะเป็นเหตุผลนะ อาจจะกลัวเจ็บ อาจจะกลัวผลลัพธ์ออกมาแล้วเนี่ยไม่ได้อย่างที่เราคิดไว้เพราะว่าคนเนื้อน้อย จริงๆแล้วเนี่ยน้องฟ้าก็เป็นคนเนื้อน้อยเหมือนกันถูกต้องไหมฮะ น้องฟ้ามีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆที่เนื้อน้อยจมูกสั้น แต่ว่ากลัวเสริมจมูกออกมาแล้วเนี่ยเป็นอันตรายบ้างไหมครับ
อืมจริงๆพี่หมอทำเป็นธรรมชาติอะค่ะไม่ได้ทำให้มันโด่งเกินจนน่ากลัวอะไรอย่างนี้
ครับผม
ให้ลองมาปรึกษากับพี่หมอก่อน
ครับผมนะฮะ อันนี้ก็ต้องบอกนะฮะว่าทรงจมูกของน้องเนี่ยนะฮะรับกับใบหน้าของน้องมากเลยนะฮะ แล้วก็ได้ดีไซน์เนี่ยนะฮะที่เสริมโหง่วเฮ้งนะครับ ต้องบอกงี้ครับ โหง่วเฮ้งที่ดีนะฮะจะเป็นประตูบานแรกเลยนะฮะที่ทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในอนาคตนะครับ ได้ข่าวว่าน้องฟ้าเนี่ยสายตาสั้นด้วยใช่ไหมคะ โอเค
ใช่
วันนี้น้องฟ้าก็ไม่ต้องกังวลนะ รู้ใช่ไหมว่าเราใส่แว่นได้
ค่ะ
โอเค ที่นี่ไม่มีข้อห้ามนะครับ หลังทำเนี่ยสามารถใส่แว่นได้เลยนะครับนะฮะ สามารถตีลังกาเล่นยิมนาสติกได้เลยไม่มีการเคลื่อนไปไหนนะฮะ โอเค แต่ว่าดำน้ำว่ายน้ำเนี่ยนะฮะ อย่าพึ่งนะฮะ ขอสักประมาณหนึ่งเดือนถึงสามเดือนก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องอาหารหมักดองงดไปก่อนนะช่วงนี้เนาะนะครับ น้องฟ้ามีคำถามอะไรถามพี่หมอเพิ่มเติมไหมครับ
อืมไม่
ไม่มีเนาะ โอเคครับครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงนะครับ ก่อนที่เราจะจบไลฟ์นะฮะ เทียบให้ดูชัดๆนะฮะ เผื่อใครมาที่หลัง อันนี้คือก่อนผ่าตัดนะครับ แล้วก็หลังผ่าตัด เราสรุปวันนี้นะครับ ก็คือเราใช้ซิลิโคนนิวตันนะครับ implant grade ตัวท็อปนะฮะ เหลาให้รับกับใบหน้าของน้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมบริเวณโคนจมูก หรือมุมบริเวณตรงปลายจมูกนะครับ พร้อมทั้งการแต่งปลายจมูกนะครับ เพื่อให้ปีกจมูกและปลายจมูกเนี่ยดูเล็กลงไปในทิศทางที่เดียวเดียวกันนะครับ แล้วก็ปลายจมูกเนี่ยนะฮะ เห็นไหมครับ จะสอดรับกับบริเวณสันจมูกที่เราเสริมมาแบบพอดี ส่วนบริเวณฐานจมูกเราจะทำการปรับฐานนะครับ อันนี้คือเป็นข้อสรุปนะฮะ ก่อนที่เราจบไลฟ์นี้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สวยมากๆเลยค่ะ